ใครจะคิดว่านกตัวจิ๋วที่บินเร็วจี๊ดจะจำหน้าเราได้แม่นขนาดนี้ นกฮัมมิงเบิร์ดมีสมองเพียง สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว แต่กลับมีความจำระยะยาวที่น่าทึ่งมาก การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์พบว่านกชนิดนี้สามารถจดจำใบหน้าของมนุษย์ที่มาให้อาหารได้อย่างแม่นยำ พวกมันจะบินตรงมาหาคนที่เคยเติมน้ำหวานให้ โดยไม่สับสนกับคนอื่นเลย ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ นกฮัมมิงเบิร์ดจำตำแหน่งดอกไม้แต่ละดอกได้ถึง สองพัน แห่งในพื้นที่หากินของมัน มันจำได้ว่าดอกไม้ไหนดูดน้ำหวานไปแล้วเมื่อไหร่ และจะกลับมาเยี่ยมอีกครั้งเวลาที่น้ำหวานเติมเต็มใหม่ นักวิทยาศาสตร์ใช้เวลากว่า สิบ ปีในการวิจัย พบว่าฮิปโปแคมปัสในสมองของมันมีขนาดใหญ่ผิดปกติเมื่อเทียบกับขนาดตัว ส่วนนี้ของสมองรับผิดชอบเรื่องความจำเชิงพื้นที่และการนำทาง ในชีวิตประจำวัน นกฮัมมิงเบิร์ดต้องกินอาหารทุก สิบ นาทีเพื่อความอยู่รอด จึงจำเป็นต้องจำเส้นทางและแหล่งอาหารให้แม่นยำ ถ้าคุณเลี้ยงนกฮัมมิงเบิร์ดมันจะจำหน้าคุณได้นานหลายเดือน แม้คุณจะหายไปชั่วคราวก็ตาม ความสามารถนี้ช่วยให้มันเอาตัวรอดในธรรมชาติที่มีการแข่งขันสูงได้นั่นเอง หากคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ